สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L3608SP คานโค้งมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะ สภาพสวยๆเลย ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 325,000 บาทครับ 325,000 บาท เป็นใบมีดคูโบต้าคานโค้งนะครับนะ ด้านหลังก็เป็นผานคูโบต้าผาน6ใบ22ครับ สภาพสวยเลยครับคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยกันได้ครับ ตัวนี้เป็น อู่ใหม่นะครับกำลังสร้างใหม่อยู่ ออกจาก ลงจากรถได้ก็รีวิวเลยครับคันนี้ยังไม่ได้ล้าง ราคา 325,000 บาท สตาร์ทเราขับดูครับ เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่หนองไผ่ครับตัวนี้ครับ หน้าว่า ครับเป็นเกียร์สั้นๆนะครับ เป็น 3608 SP ปี58นะครับคันนี้ครับ ภาพสวยๆเลยท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับ มีอันนี้คันนึงครับ อันนี้เป็นรถตักนะครับ รถตักตัวนี้225,000